ขึ้นแล้ว เล่าใหญ่
ขึ้นเนื้อเทิงกับ 27 ขึ้น
หา ก็ขึ้นแล้ว
เฮือนข่อยกับ27เด้อเจ้าได้30เด้อ
เออข่อยก็ได้ลายนะ
ได้พิเศษเด้อ
คือพิเศษแน่น่ะลุงจอย
ว่า
แล้วมาแล้วพ่อได้กินนี่น่ะ
เออ
ไว้ยังข่อยไล่อันเขาปลูกสอบหนึงครับค่ากระสอบนี่สอบหนึง
เออ
ไล่ออกได้สองสอบ
รถไถมันก็เท่าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มันบืนบ่ได้เลยเอ๊บ วูบ เอ๊บเอ๊บ ว้าว เก่ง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  ไปเตอร์ยังหาบ่มีเนื้อมีน้ำนะ
มีเนื้อสิ บ่มีน้ำ
อึดประโยชน์
บ่มีเนื้อใช่ปะบ่มีเนื้อ
มีเนื้อมีน้ำ
มีเนื้อนี่ได้มีแต่ตอนนี่น่ะบ่มีเนื้ออยู่
เราให้เลยเราเครียดเลยพอเตอร์นะ
เดี๋ยวจะวิ่งสอบเก่าแล้วตอนนั้น
นักกันนะ
มันแดววะ
มาอีกสองสอบ
มาพอเตอร์มา
ไปใส่ซิบบ่นี่
พอใส่ 10อะไรนับมันบ่ได้ฮอด10จังเห็น
เอ๊ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันฮอดอยู่เนาะ
เอาปากมาทางลุมเลย ไอ้โจ้
เออ
อยู่
มาใส่
เอาคนมาก่อน
โอ้ยหลานบองเอ้ย
เราเป็นตู้นั่นใช่ไหมบอกเพิ่นนั่นดูติ๊ก รถเพิ่นแรงนะขอโทษนะ
มึงจอยสิเจอไหมวะ ลุงจอยแบ่งให้20 30พี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเอาขึ้นเฮือนแมงเซอร์30แต่แมงเซอร์สิเอาขึ้นไป20พอ ที่เหลือกับป้าไว้พี่เดะไว้น้ำปลาใหญ่ปลาตื้อเพิ่นพี่เดะเนาะเพอส่วนหลายเฮาก็ลงมากินอยู่พี่น้ำแน่ คือช่วงเวียกอีได้พี่น้อยช่วงดำไห้ดำหน้าเกี่ยวข้าวไปสิเนี่ยแมงเซอร์บ่ได้นึ่งข้าวลงมาเนาะ ก็สิลงมากินข้าวนำปลาตื้อปลาใหญ่เพิ่นอยู่พี่ ก็เลยสิปะส่วนหนึ่งไว้พี่เดะ
เอาเมื่อข้าวได้บ่
จ้า
มือบาดเดียวแล้ว
ไป เอาไปรับสาวตาดำมาแล้วป้าลุงเอ้ยอยากลงมาเบิ่งแม่ปันเข่ากันอยู่ โอ้ เออเฮ้อ ไปสบายดีป้านี่ สบายดีทุกคนสิเหรอ ลุงจ้อยปั่นมาลงโตแล้วเอาขึ้นเล่าเลย เอาขึ้นห้องสีเลย ไอ้ป้าลุงเอ้ยเนาะทักทายสบายดียามแลงแม่งซื้อพักเบรกหน่อยนึง ไปซื้อกาแฟเย็นๆแล้วก็ไปรับสาวตะดำไอต้าเนาะ ลงเลยหาหน้ามากัน
สบายดี
จ้าไปลงไหนไป เห็นอะไรพี่น้องป้องไป
ยังบ่ลงโตกันพ่อมาใกล้
เออ
ตอนนี้
ยังมาลงโตกันอยู่
ยังบ่ลงโตกันอยู่
ลงโตแล้วลงโตแล้ว
ป้าบอกว่าไม่ตู้นั่นว่าคอมเมนต์นี่แหละเขาให้กี่นี่ข่อยว่ายังกะยาข่อยสิให้ข่อยว่าสิให้ข่อยชูนข่อยว่า
เอ้าเป็นยังบ่นี่
เฮ็ดเวียกเมื่อยเมื่อยก็ไล่สาระสิได้คนให้บัดนี้ตู้ใดตู้เจ้าแหละเออ
อ้าวให้ไปเตอร์
แต่เนาะอันได้สาระช่องนี่บ่ต้องอันนั่นสามช่องนี่ได้สาระบ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่
ว่าคือ
น้ำบ่มีเนื้อบ่น้ำมีได้มีแต่ตอนข่อยว่า
ตาย
ตายเฮ็ดให้ข่อยให้แม่ข่อย
เออ ว่าเราสิขึ้น
เฮ็ด
คันว่า
เนาะ บ่ให้กำลังใจก็บ่ต้องมาเม้นข่อยว่า
เนาะ บัดเราสิเว้า
สิขึ้นได้บอกเราว่า
ลุงก่อนติ
ป้าลูกสิได้กินนี่ ป้าลูกไว้บ่
เออ ป้าดึงไว้ติ
ป้าดึงข่อยไว้ชื่อกินนี่
โอ้ ใจเย็น ใจเย็นนะ น้ำมา มา เอาโอวัลตินมา เอาอันนั้น เอาอันน่ะกาแฟมาให้ลุงจ้อย ใจเย็น ใจเย็น
ใจ
เออ เด้ เอาน้ำมาให้เด้
ใช่แน่
เออ น้ำไปติ
เยอะนะ อยากว่า
เออ
ป้าแล้วเขาบอกแล้วแหละเขาว่าอยู่
เออ พ่อจ้างสาวนางบอกลาแล้ว เราก็เลยมาหาป้าเตอร์
ป้างาม
เออ ป้าใหญ่ ป้าใหญ่
ป้าสอนสู่ข่อยฟังน่ะ ข่อยให้แล้วกิน เจ้าแหละไร้สาระข่อยว่า เบิ่งก็เบิ่งซื่อก็บ่ต้องมาเม้น มีแต่พี่น้องเพิ่นให้กำลังใจได้ที่เม้นมานี่บ่า
เพิ่นน่ะว่าไร้สาระ มีแต่เนื้อบ่มีน้ำ
มีน้ำไม่ได้มีตอน
มีแต่น้ำบ่มีเนื้อเนาะ
มีแต่น้ำบ่มีเนื้อ มีเนื้ออีกแล้วเนาะ ตอนเต็มอยู่
เอาชูมันนี่เอาไป เอาไป เอา โอ้ย รักชิแม่นั่นแหละ เออ
บอกพ่อจะมาเอา ไปยัง ไปยังนั่น
ขึ้นมาลูก ขึ้นมา
เอาแล้วทางหลังคุณ หายได้จริงวะ
มาหาคนปั่นข้าวเหย
ได้แล้วสอบหนึ่งเขาก็
เบิ่งมาชัก
เขาหกหกเจ็ด
ว้าย ว้าย มันใคร เฮ็ดเวียกกุนๆ ยังเอามีสาระอยู่บ่ ต้องนอนเว้นให้เบิ่งบ่ ต้องมีสาระ
เหลือหกสอบอันนี้
เออ แยกออกมาโลด อันว่าไปน้อยเนาะ เออ เฒ่าแล้วก็ได้ เอาอันว่าไว้ให้ค่ากันกระปุกให้ตู้ก็แยกออกมา เป็นสอบเป็นสอบโลด
เนาะ มาแม่
สภาพบ่พอนะ ยาแล้ว ยาแล้วมาเอาโลดแล้ว
เอาว่าแต่ที่
บ่จันมา
เอาให้หลายบ่พูดได้นี่ล่ะ
เอ้า เพิ่น เออ ไป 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 มันพาย มันพาย
เอาอยู่
ไป นั่นอย่านอน
รถเขาค่ายกินนี่ก็ลงมาตีนหนึ่ง
บ่ บ่จันว่าเอารถเขาไปจอดไว้ในวัด โอ้ย ลืมเอาจอดไว้นอก ก็นอกให้เขาย้ายโตได้ปะ โอ้ย ได้ 10 สอบเท่านั้นแล้วอะ
เก้า 20
อ้าว หนักแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย ที่นี่เพิ่นเบรกได้สองเที่ยว ทางว่าจัดมาพ่อเลยเพิ่นว่าเอาเลย
พอแล้ว พูดของเราหรอวะ พูดของเมียยังบ่พอวะ
พูดของเมียแล้ววันนี้นะ ชอบพ่อเด้
เออ เขาแบ่งกันเดี๋ยวนี้นี่น่ะ ผัวกินเบิดแต่เรื่องของผัว เมียกินเบิดก็เรื่องของเมีย <laughs> เขาไม่ได้ร่วมกัน บ่ กันเห็นแล้วไปหน้าตู้เชียงสีพุ้น
ไป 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 มันสิค่ำไปนะ จะค่ำได้
ไป
ขึ้นเฮือนเทิงกับ 27 ขึ้นเฮือนข่อยกับ 27 เด้อ เจ้าได้ 30 เด้
อ เออ ข่อยก็ได้หลายนะ
ได้พิเศษเด้อ
คือพิเศษแท้น่ะ ลุงจอย
แล้วพอได้กินนี่นะ
เออ
ไปยัง ข่อยไล่อันกระปุกสอบหนึ่งครับ ค่ากระสอบนี่สอบหนึ่ง
เออ
ไล่ออกได้สองสอบนี่
ไล่ได้บ่
เออ ให้ค่ากระปุกพร้อม
โอเคจ้ะ
เออ ข่อยเอาสอบนี้เช้านี้
ตกเลยลูก ตกเลย
ไล่เพื่อให้เฮานำ
เนาะ ลุงจอยก็ให้หลายแท้น่ะ เอาไว้เฮือนป้าใหญ่ไปเตอร์นี่แหละ เฮาก็บ่เอาขึ้นเบิดดอก โอ้
เออ ไปสิเด้ง ไปสิเด้ง ไปก็ไป
เพราะว่ามากินนี่พี่ติ
เด้งเงินป้า หลายป้าแล้วเด้ มา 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 มา
แบ่งให้ครีมพร้อม มาจังแบ่งมา
เออ แบ่งให้ครีมนำ เอาอีครีมเป็นพี่เลี้ยงอินเตอร์เด้ เอาแบ่งกันเบิด บัดนี้เห็นบ่ เขาบ่ได้นั่นใด พูดคนจ้างอะเนาะ ไป บุก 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 เอิบ เอิบ เจอ เจอ อันรุ่นลิ้น อย่าพาไปใกล้ลูก รถลุงจอยเราขันมา รถมันเฒ่าแล้วว่า หลายปีหลายชาติแล้วมันก็ได้ โดนชาติมัน ว้า สูงแค่ตัวนี้ลุงจอย ไประวังนะลิน คิม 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 ไปคิม ระวังลุงจอยกระโดดขึ้นไปเด้อ
เดี๋ยวลงไป ลงไป
ฮึบ ลินเอาไว้ เอาไว้ เอาไว้ ขึ้นไป ขึ้นไปลูก ขึ้นไป ขึ้นไป เหยียบป่ะนี่ เออ เหยียบ ยืนอยู่หั่นนะลูก ยืนอยู่หั่นนะ เหยียบ เหยียบหลานก็ได้ บอกลุงจอยเหยียบ รถไถมันก็เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มันบืนบ่ได้เลย เอิบ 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 ว้าว เก่ง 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 ย่าแล้ว ว่าจันว่าป้ารถไว้ในวัด ผู้หักถอยก้นมาไว้อยู่ เฮ็ดแบบหมู่จักว่าเฮายังต้องการอยู่อะ
มาแม่ลูก ขึ้นไปแม่
อ้าว ตื่นแล้วว่าตื่นอ่ะ นั่นก็ย่านหมู่แบ่งพูดตื่นเลย นี่เที่ยวเสือกเจอ เพิ่นไปส่งไว้เฮือนใหญ่เลยพี่น้องเนาะ เฮือนบ่าวลาว เฮือนสาวนางเพิ่นอยู่ เอาเติมพลังก่อนกินนี่ เปิดป้าได้ค่อยกินน้ำไหม หิวคือกันได้นี่
แซ่บเนาะ
หิว เร็วๆๆ โอ้ย บ่ทันซ้ำ ข่อยว่าสิขี่รถลง โอ้ย เตอ <laughs> เตอเต้นเลย เอารถลงมาเฒ่า เพิ่นยังสิแบ่งให้อีกหลายอยู่ <laughs> เราเฮ็ดลีลาเอาไว้ในวัดหัว
คือสิได้
เฮ้ย มาดิ เนี่ย มะกอ กอชุก แซ่บ นั่งลง ไปขี่รถลุงจ้อย หงายหลังเลย คาแล้วเราโลมเลย ดินโลม นี่รถปั่นเพิ่นยังลงมาได้นี่ ไม่ใช่ลุงจ้อยเก็บเฟืองไปงัวนะ
นี่ว่ารถ
เฮ้ย เถอะ ปั๊บหมากซิบเลยเสือ นั่งลง ยังตก บรรยากาศยามแลงพี่น้องอะเนาะ ให้อีกบ่ เทียบ ไปกินน้ำแม่นางไป แซ่บกะ
เดี๋ยวดิ
หวานเจี๊ยบเลยบาดนี้ ป้าลุง พอ พอ พอแล้ว เอ้า อันนี้เท่าไหร่ สรุปได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่
มันบ่ฮอด เขาเว้าแล้ว
บ่ฮอดเท่าไหร่
มาสิเว้าใช้ได้ก่อนสิ
ได้เสียเบียร์มันก็คัก
ยังดีเนาะนี่นะ
ตายคักๆ ดินเลยบาดนี้
ผู้ใดข่อยเอาเมือได้พุ่นน่ะ
มันหลายคนนะ กี่เฮาได้บ่กล้าเถียงว่า ยอมช้ายอมช้าว่ะ
บ่ หลายคนนี่แหละ
เนาะ ดิน
โอ้ย ของบ่ฮอดร้อยได้ ของนั้นเราเอาไปสี่สอบกับท่านเทียน
สี่กับเที่ยงกับฮอดกันนี่บอกไล่รวมกันโลด ตัวนั้นกับสอบหนึ่งตีโลด
เอาง่ายได้ค่ะ
เออ ก็ได้
เจ้าตัวนั้นยังบ่ได้เนาะ
ตอนนี้ละ เบียร์ปองเดียวนึงก็เถียงคอเป็นเอ็น
เนาะลิน
เออเนาะ หลานก็เปลี่ยนทีม <laughs> ซื้อได้ ได้เท่าไหร่ ได้ว่า 94
กว่า
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้เสีย
กระสอบเฮาก็ยัง
เสียพนันให้บ่าวลาวเพิ่นน่ะบาทนี่ ได้เสียเบียร์ให้บ่าวลาวแล้วแบบนี้ 100 สอบ เดือ อู้ 97 สอบหนึ่ง ชวนให้ข่อยซะ
อันนี้ได้ครึ่งหนึ่ง
เออ หั่นน่ะ 98 เลยหั่นน่ะ
เหลือสามสอบ
เหลือ 97 พี่น้องเอ้ยเนาะ 96 อัน 96 ปลาย
เกือบ 100 เนาะ
97 98 บ่ได้อ้ายเอ้ย เพราะว่าอันนั้นสี่สอบเฮาเทียนได้สอบหนึ่งได้
ตีไปต้นสอบนึง
เอาผู้
ใช้
ผู้เที่ยว
90 90เท่าไหร่ครับบอกกินไง96 96 97สอบป่าลุงเลย
มาพี่เฮ้ยมาหามา
ไหนก็ได้น้องไก่เนาะ
ใกล้ใกล้
96เลยเฮ้ยได้งามได้96 97นี่นะแม่นน้ำอาหารจอยกินเนี่ยน้ำกระเจี๊ยบเนี่ย
จับอันนี้
เอาจับจับจับสีเบรกเข่าเนี่ย
เอา10สอบ
มันเห็นจ้ะ
เห็นครับเยอะ
มายืนนี่พี่
น้องนะ เบาแปลกๆนะ
เขารีบเราใช่เขารีบแผ่วจ้ะ
ว่ามันเบากว่าสอบอื่นอยู่ใจละ
อ่ะยืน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 อยู่นิ่งๆเด้อยืนอยู่นิ่งๆเด้อ โอเคเป็นมือกล้องให้ปลาดุงเลยอ่ะยืนอยู่นิ่งๆนี่เห็นมันเห็นไอ้จัวเห็นลูกจอยนี่ หาปเตอร์ยาก ปเตอร์ยังหาบ่มีเนื้อมีน้ำนะ
มีเนื้อดิ
บ่มีน้ำ
มีประโยชน์
มีเนื้อใช่ปะมีเนื้อ
มีเนื้อมีน้ำ
มีเนื้อได้มีแต่ตอนเห็นอ่ะ
มีให้เลยนะเครียดเลยปเตอร์
เดี๋ยวจะพี่สอบเก่า
นั่นกันนะ
มันแดววะ
ไม่สองสอบ
มาปเตอร์มา
ใส่10บ่ดิ
ใส่10อะไรนับมันบ่ได้ฮอด10จังเห็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันฮอดอยู่เนาะ
ไอ้ตู้
อยู่
มาเถอะ
เอากันเอากัน
โอ้ยเราบงเลย
ไปตู้นั่นสิมาบอกเพิ่นนั่นดิ
มีสาระ
เนื้อจะเป็นขโมยมือ
เมื่อยมือได้ไรจับอยู่นี่ยังว่าเมื่อยมือ นี่จับเห็นบ่เห็นบ่นี่จับเอง เอาคิดมาป้าสักป้าอ่ะขอบใจ เป็นมือกล้องให้นิดเดียวก็เมื่อยมือเลย
โอเคโอเค เลยชุบก่อนเด้อ
ไปชุบไปย่อขึ้นรถเจ้าบัด
เอาว่าขึ้นเท่าไง
พอเลยล่ะบ้า
พอเลยเจ้าจะได้เดินเจ้าเลยค่ะ
แกอยู่นี่
พอเจ้านี่บ่พอเอาครีมเลยค่ะ เออครีมกับ10สอบเนาะ
ชอบ
ใช่ เอาคือว่าชื่อว่า10เออหมายถึงเข่ากลางอีกซี่ใช่ป่ะ ไปสัน เอาขึ้นนั่งหลายแต่เพื่อนข่อยเต้ยเอาไว้พี่แล้ว เอาไว้พี่น้ำ เฮึบเฮึบ เออ เหยียบขนามุนไม่ได้ให้หน่อย เพื่อนถ่าป่ะ เพื่อนอยู่หันถ่า เฮึบเฮึบ วุบ เอา เบาๆมาดิพี่น้องเลย เอาคือแล้วต้องใจมั้ง สบายดีลูก บ่ เออ คุณยายไปทางเห็นข่อยเล็บเจ้า เฮ้ย อาจารย์ลูก เออ มา มา เอาลงมา เอาสามีพอแล้วเฮ้ย อายเพิ่นเด้ <laughs> นี่อะไรกันแนวเด้ พอก่อนเด้
เข้าลูก เข้า เข้า เข้าเอาเมือแล้ว
พอก่อน พอก่อน จังใดกัน เอาแก่เพื่อนน้องน้ำหวานวาน
ปล่อยเด้อ ตามรถไปเด้
ปะเตอร์ไว้ในเฮือนมาปะเตอร์นะ เฮ็ดเหล้าเด้อ เฮ็ดเหล้าไว้เด้อปะเตอร์เด้อ
เฮ้ย ปล่อยเด้
อีก
รถไปเลยค่ะ
มึงจ่อยสิเจอไหมวะ ลุงจอยแบ่งให้ 20 30 พี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเอาขึ้นเฮือนแมงเซอร์ 30 แต่แมงเซอร์สิเอาขึ้นไป 20 พอ ที่เหลือก็ปะไว้พี้แหละ ไว้นำป้าใหญ่ป้าตื้อเพิ่นพี้แหละเนาะ เพราะส่วนหลายเฮาก็ลงมากินอยู่พี้นำแน่ คือช่วงเวียกอีกได้พี่น้อง ช่วงดำไฮ่ดำนาเกี่ยวข้าวไปสินะ แม่น้องเชอบ่ได้นึ่งข้าวลงมาเนาะ ก็สิลงมากินข้าวนำป้าตื้อป้าใหญ่เพิ่นอยู่พี้ ก็เลยสิปะส่วนหนึ่งไว้พี้แหละ
เอาเมือข้าวได้บ่
จ้า บ่ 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 พอแล้วลุงจ้อย ที่เหลือไว้นี่ลุงจ้อย ที่เหลือป้านี่ละ มันเป็นราคาแล้วกันสิลงมาเอา <laughs> บ่ เอาไว้นี่ละ บ่ บ่ ไว้นี่แหละ มันนั่น
เรามันนั่นดิ มันเต็มดิ
โอ้ โตก็ได้ บ่ได้โต
นี่อะ รถนี่บรรทุกความหนักได้จักกิโลนี่พ่อ จักตันนี่
หนักอยู่ มันใส่บ่ได้ ยังบ่ได้เต็มนะ ยังบ่ได้เต็ม ได้เลยเช้านะ โอ้ ได้บ่
บ่ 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 ไปได้จังหวะ เอาขึ้นเฮือนโลด เอาขึ้นเฮือนใหญ่ก็ไว้เฮือนพี่แล้ว เฮือนจะโตแล้ว เอาเมือกินนี่ยังปะไว้ในเฮือนพู้น
ถือรถเด้
เราได้เลย เราไปบ่ได้เลยนี่ เราต้องถอยแล้วว่า ไป ถอยลงไปเอาจนกว่าจะเบิดพี่น้องเอ้ย ไป ไป อึบ อึบ บรรยากาศดีเด้ตอนแลงเนาะ เกี่ยวข้าวกะคักเด้นี่นะ มันร่มเด้ ฮึบ บ่ขึ้นดอกเฟือง บ่ขึ้นกองเฟือง คายนอนยากบ่แลง ป้าเต้ย เอาขึ้นรถนะจาน แค่ห้าสอบพอละ ที่เหลือปะพี้ บ่ บ่ มันหนัก เอาเมือปะไว้เฮือนป้าใหญ่เฮือนป้าเติ้นนะ บ่ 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 ใส่ไถเมือกับบ่เมือ มันหกแล้ว เพื่อเข้ากลางอีก <laughs> เตอ มันหกเลย เพื่อเข้ากลางอีก เดี๋ยวสิวิ่งมาไว้ <laughs> บ่แล้วบ่
บ่
ต้องไปทางนั้นละว่า ทางลุงจ้อยพู้น ก็ว่าอยู่ว่าทางลุงจ้อยพู้นเนาะ
ไหวทางพุ้นได้จ้อย ไหวพุ้น
เป่าอะไร เป่าปี่ เป่าปี่
เออ มันบ่มีเลยลูก มันบ่มีมีดค่ะ
ไปจุกเก็ดเข่าเสียเด้อ <laughs> ลินก็บ่ใส่เสื้อกันยาวนะ จุกนะ พี่เอนจอย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเอาข้าวขึ้นเล้ากัน ขึ้นเฮือนใหญ่เฮือนนั่นเนี่ยแบ่งกันนี่แหละ เอาข้าว เอาขึ้นแค่ห้าสอบเด้อ อันที่เหลือปะพี้ละ เอาไว้สีกิน ใครจะเอาไปขายก็เอา ฮะ เอาใช่ป่ะ ป้าสีจ้ะ เออ มื้ออื่นมื้อผู้ใดใส่เนาะ สีกัน มื้อใหม่ก็จังสีเอา
รถได้ลูก รถได้นะ เอาก็จะเอาไปสีก็เอาขึ้นไปเลยนะ แล้วก็
เอาละไปสีแล้วล่ะ ตาตาตา
เอาไปซ้ำนี่ ดีใจปะ
เสื้อหลายเนาะ ป้าใหญ่ได้หลายกว่าหมู่เนาะดินบัดแห้งได้หน่อยกว่าหมู่
ลูกชายให้ซ้ำนี่นะบ่ดีใจจะได้ซ้ำนี่
เออแห้งนักเขา ให้ชองมาจะเอาหนึ่งดิ
ให้ชองก็แซวนึง
เอาตา มาจับพี่
ไปละป้าเกี่ยว
ใช้ของเจ้าขึ้นนะบ่นี่ คอมพิวเตอร์นะ เอาขึ้น เงินจุกพ่อนี่
10 สอบว่าให้ตัวกับยังอันนี้เลย
บ่ พอละ 10 สอบที่เหลือไว้นี่นะ ถิ่มไว้เฮือนน้องจ้อยเด้อ เฮือนป้าใหญ่เขา ป้าก็เอาไปสีสามแล้วป้า เอ๊บ เฮีย
เอากระสอบมา นี่นะกระสอบ
ตรงตรงตรงกระสอบ
แตกบ่นะ
จักแตกเหรอ
ถิ่ม ถิ่มเลย เอามาใส่
เอาไว้ใส่อันนั้นซะ เอาไว้ให้อันใส่ขี้ดิน บ่ได้ดอกจ้อย
มันหลุดปากมัน
เอาเหยียบได้ฮะ
เอาตามมาฟันมัน
ค่ำมืดตื่นตา คิดว่าพายุสิมาตอนเว็นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มืดซะ เออ คิดว่าพายุสิมาเลย
เอาน้อยว่าสลายเข้าเลย
เรียกว่าลูกก็จะได้หน่อยวะ
ได้เนี่ย
ลุงจ้อยแล้วบอกว่าไผอยากได้เอาลาย ไผอยากได้ลายก็ไปเอาโลดเหรอ
ยัง
ยังเอาหนึ่งอยู่ติ
เออ
เอาทีเดียวกูให้บักนี่ซะชุ มันมีแฮงเลย
นี่สามมือเพื่อนป้า เอาบ่ไปสั่ง มึงนี่ดิ อันนี้สามมือเพื่อนป้าบ่ เพิ่นน่ะบ่สั่งน่ะเนาะ ของหมู่เกี่ยว ของหมู่เกี่ยว
เอาไปโลด เอาไปให้ป้าไปโฮงสีค่ะ ไปโฮงสีก็สิหลายปานนั้นสิหาเซาะ
บ่แล้ว มาชีบ่แม่นชีได ขายได
เออ ก็ไปหาสอบได้สามารถมันนั่นซะเลย มามันได้ราคาน้อยซะ พ่อขายแท้ ถ้วยโลเท่าไรเท่านั้นบอกกินนี่
สองคน
อ้าว ยันว่าสิได้ สิได้เฮือ สิได้แฮง สิได้ว่า
กันไหนว่ามีประโยชน์ยังไงดิ
เออ เอาไว้ ลุงจ้อย เอาขึ้นแค่รถห้า แล้วก็เอาไว้ให้บักขี้ได้นี่ไป <laughs> ไปโฮงสีนั่น ฮะ ไปเติมพลังเพิ่นซะ ค่าแพ้เพิ่นเด้ ของแน่ถ้วยบ่ถืกเด้
พอแล้วบ่เอ้ย เบิ่งนั่น ได้จอบแล้ว เอาพ่อ พ่อก็เอา
เออ เดี๋ยวก็ต้องเอาขึ้น
ขึ้นบ่ได้นี่ได้ ข่อยเว้านำแม่สิว่า
จัก
เถียงกันฉะนั้นอยู่เมื่อยเลย หายกินหัวกันเลยเด้อ นี่ตา ยังมา ยังมา ให้เสื้อสีดำเหมือนกันให้มันนี่ ไป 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 สบายดีป้าลุง
สบายดี
บอกป้าลุงมาเอาข้าวใหม่นำ
มาเอาข้าวใหม่เด้อ
มาเอาข้าวใหม่ เอิ้นตู้คำพ่วงบ่
เอิ้นแล้วช่างเราเนี่ยเนาะ แล้วว่าได้สาระนะ
เพิ่นน่ะจะหายเพิ่นกะ พอตู้เจ้าไปแล้ว ดิ้นดิ คิกๆ มันล่มได้นะ เอ้ย เจ้ามันล่ม เจ้าคือบ่หาเสื้อแขนยาวใส่ ไป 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 บืน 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 บืนรอบแลง ขึ้นรถหาสอบ เอาลงไว้ให้บ่าวลาวเพิ่นให้
เอาเขียวนี่เนาะ
ไป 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 ให้พ่อจันเอาขึ้นเด้อพ่อเอ้ย โอเค สปาลุงเอ้ยเนาะ จบบริบูรณ์ มื้อนี้สรุปยอด 96 เด้อ ป้าลุงเอ้ยเนาะ 96 แพ้บ่าวลาวเพิ่นว่าแม่น้องเชอทายไว้ 100 เนาะ อีกสี่สอบ โอ้ย เสียดายเด้ ซั่นน่ะแม่น ได้กินกาแฟนำลาว ลาวได้เสียเบียร์ให้ลาวละบาด อ้าย โอ้ตา ไปจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ แบตเบิดพอดีเลยเนี่ย เหลือ 5% เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอมกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณป้าลุงเบิดสุผู้สุคน ติดตามให้กำลังใจจนมีข้าวเต็มสอบเนาะ ไปล่ำลาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย งามงามงาม บรรยากาศตอนแลง เย็นลมห่วยๆ เลย
ตัวกินอยู่บ้านดุงได้เด้อ ว่าตัวตาล่ะ